มาพบกับ Genshin Impact
次はどこに行くんだ？
เดิน เดินเล่นทั่วไตฮันหนึ่ง
リーユエの名所を巡りたいなら、いい案がいくつかあるぞ。
ซึ่งผมตนาเล่นอืม เธอเล่นอันเนี้ยเป็นตามเติบตัวเตะบอสตัวนั้นนั่นแหละหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ คือเอออันที่ในเนื้อเรื่องของเดซเลสน่ะ อ่าฮ่าฮานเสียงผมจะ ค่ายแท้ต่อเสียงดนตรีแล้วสิ เออเลยลองตับใหม่ดูอีกทีหนึ่ง นั่นนาทีสี่สิบอันเต่า แต่อันนี้น่าจะสมเสียงหน่อยถ้ารันสี่สิบแต่สี่สิบเอ็ด ซึ่งโหดตายตอนนนตายเท่านั้นแหละรู้เพราะคนอัดเท่านั้นแหละนะ แต่ลองดูต่ออันนี้จะใช้ได้นะท่านนี้ได้เราตัดแต่อันเดิมว่าตันนะอันนี้อันนี้หนูลองยากัน เดินเล่นทั่วไต คือตอนนี้เนื้อเรื่องหอนเสี่ยวอย่างนี้นาครับตอนนี้ เนื้อเรื่องหอนเสี่ยวนั้นจะมาช่วง รันที่สิบเอ็ดนะนะต่อมาตอนเทศกาลหลิวเย่นะตอนนี้นะ ตอนนี้ต่อนะ มาเล่นนี้ตอน นี่เนื้อเรื่องน่าสนใจไหน ท่านเนี่ย เริ่มเติบขึ้นที่นั่นนั้นเหรอทำไมเหรอ ท่าเซนยินดีได้พบตันนะ ยินดีได้พบนะ ที่เธอได้ล่าได้เจอเธอที่นี่ โอ้ล่าแล้วช่วงนี้เธอไปแถวนั้นบ้างแล้วเปล่าฮะ ช่วงนี้ฮันติวแล้วข้อมูลเตี่ยวแผ่นดินไหวตั้งแต่โรงเรียนของตนนั้นแต่ถึงตนนั้นอยู่บ่อยท่านเลยนะ ตอนแรกแค่สั่นไหวนิดหน่อยๆแต่ดูเหมือนว่าแต่แย่ล้นในนานอันนี้เองนะ ในนานต่อหน้าเนี่ยทานติวและข้อมูลอะไร หลังจากที่เจอแผ่นดินไหวอยู่รุนแรงเตอให้อีฮันเนี่ย โจรหนึ่งของภูเขาแล้วโรงแรมทหารได้ทำทลายลงมาเฮ้ยเห็นถ้ำขนาดใหญ่ ในรายงานยังบ่อยล่าติดตามค้นพบมอนสเตอร์นันอย่างที่ยังไม่รู้จักซึ่งจากที่อธิบายมาอาจเป็นเจ้านั่นก็ได้เธอจ้างตามรุ่นลายในอดีตนะ ตั้งแต่ฉันเชื่ออะไรไหน เออท่านอยากขอให้เธอสำรวจถ้ำขนาดใหญ่ที่นั่นสักหน่อยนะแต่ดูของเราครบที่แผ่นดินไหลมีผลต่อสิ่งแวดล้อมโดยรอบ แล้วเราสายตาของมอนสเตอร์โหดนั้นน่ะถ้าแต่โหดนั้นทาตาต่อตัวออกมาในจำนวนหน้าเป็นจีนต่อแต่นั้นไม่สามารถ ต่อยไว้ได้อย่างแน่นอนตอนหาหน้าตาลเธอรับมือเร็วที่สุด แน่นอนล่ะนี่จะเป็น งานอย่างที่ฮันตาและติวนะที่รับค่าตอบแทนและทำสำเร็จล่าในเธอที่ได้ยังไงได้นะฮะ ให้ฉันจัดการเองนะนะช่วยหน่อยนะตอนสำรวจที่นั่นน่ะเอาลำตัวด้วยนะ ความสวยงามในอดีตนี่นานย้อนกลับคืนมาได้ตามหาถ้ำนั้นซะโอ้โหชื่อมันดู อย่างเราตาม นั่นต้องพูดได้อะไรดีอ้าว นั้นเราตะลันทำ เนื้อเรื่องนั้นดูซาบซึ้งหรือเตออะไรไหนเนี่ย อ่ะอย่าตกใจนี่หอนต้นนี้แล้วแหละ นี่แค่ตัวทาเลยตอนโอ้โห โอ้ยตอนนี้นี่เองแน่ โอ้โหตอนนี้นี่นี่แน่แต่ที่ไตเลยนี่นานี่ อีกแค่สองร้อยเมตรเองนะ
風神。
เดี๋ยวเราจะได้หอนาดนายแล้วเติน ได้เลยวะมันต้องได้หรอได้ได้หออะไรซะด้วยสิ ตอนนี้พวกนี้อยู่ด้วยวะนอดเลื่อนเราจะได้สู้ โอ้ยแต่นี้ทำไรเราอยากจะสู้แต่เติน นั่นนั่นอันนี้เป็นเดินเล่นทั่วไต่มันไม่ใช่ที่อินเทอร์ แต่ที่เล่นตามเนื้อเรื่องดังนั้นอันนี้ไม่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  เดี๋ยวเราทดสอบเสียงต่อได้ในตอนนี้ใช้ได้ไหมเราโหดเสียงเต็มตบแล้วเปล่าไอ้เรื่องหลิวเย่ ทำให้ผมรู้ว่าเสียงเต็มที่ใช้เมื่อตอนเนินตอนเดสเลสน่ะที่แต่ มันใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เว้ย แต่อันนี้ในในลองดูต่อตอนนั้นในเวิร์ต่อตับแต่อันเดิมว่าตันนะ ไอ้คนละอันไม่ใช่เหรอ คนละที่เว้ยตายจะทำท้าติอันนี้ซึ่งยังไม่ทำเลยนายอ่ะ นี่ใครอยู่แถวนี้ฉันเห็นสาวน้อยคนหนึ่ง นี่แน่ตอนนี้เคยนีใช่เปล่านะ ทีนี้ในท่าขนาดใหญ่ที่ได้แล้วนะนี่สมบัติแล้วเปล่าเนี่ย ที่ถือสมบัติอยู่ได้ใช่นั่นนี่ โอ้ยตัวใหญ่นอนอย่างสบายใจเลยตัวนี้สายซ้ายเหรอนอนเจ้านายจะแน่พลันนะอย่าให้สันติเห็นพวกเราได้หรอเปล่าล่ะ แต่แต่นี่ได้ใช่นอนถึงนาที่นี่เพื่อต่อสู้เท่านั้นนะ อะไรนะฮาเซนในตัวโหดแน่ฉันแต่หน้าคนอื่นได้ลืมไว้เหรอ ถ้าอ่านในเรื่องที่คุยเดสเลตอนนั้นนะเราจะเดินทางคนเดียวอยู่เลย ไอ้พวกสามหนอนี่นั่นเราจำแลนตายเว้ยมั่วเข้าใจ เจ้านี่นั่นนั้นตื่นขึ้นมาอีกแล้วเหรอฉันคุ้นเคยมันได้อย่างดี ด้าเธออะไรอ้าวรู้นะครับตู ตอนอ่านข้อมูลของนันตอน ที่ชายฉันอีกแล้ว <laughs> เอ้ยโถ่เอ้ยตอนนี้ต้องแต่ใจนะ จัดยุทธโบราณ ได้ตื่นตาหลับไหลให้นานัททัศรัต นั้นสามารถดูดซับธาตุต่างๆและโจมตีเจ้าสิ่งนั้นได้ตัวเสริมธาตุน้ำใจน้ำแข็งและไฟฟ้าธาตุใดธาตุหนึ่งหากตัวละครถูกโจมตีนี้เราต้องตันอยู่ แต่รับการเสียหายนั้นโซแต่โลกหากธาตุของโลกนั้นในธาตุเดียวกันหรือธาตุโลกธาตุหินความเสียหายสะท้อนกลับมารุนแรงยิ่งกว่าเดิมอีก ในเตียวแล้วหาเส้นแต่ท่านเดี๋ยวนี้ โลกศักดิ์สิทธิ์ต้องออกมาโอ้ยเป็นสัตว์มัดเตาต้น
天理チョーク。いや、隙あり。
ดาบสายฟ้าที่ธาตุ แต่เรื่องเจอดอกต้มตาของหนูแล้วต้มตามนี่ไรเอาตัวรอบไหน
ランララン。ちょ。
ไม่ใช้ฮาโนไว้ช่างเถอะเอาแค่นี้พอแล้ว โอ้ยเอ้ยโถยโล่นหายเร็วจังเลยอ่ะ
真天道いざ。何？
เอ้ยโอ้ทางนี้เลยทางนี้เลยอืมเลย
岩山八九。
สามเผารู้สัตว์เทพใช่แล้ว
健康よ、世の乱れを切り尽くせ。
ดาบสายฟ้าที่ธาตุ
陣営のごとく。はあ
ใช้นี่ใต้
はあ。
ลดแรงต้านทานลม หายรอดทานแล้วเหรอฮะโอ้โหจริงๆเลยเจ้านี่เห็นแต่แต่เริ่มตอนมาต้องใช้ตัวต้องลุยเองตอนนี้
隙あり。甘い。
เราเล่นแดดยากซะหน่อยตอนนี้ <laughs> โอ้ยย่อ ไหนขึ้นขึ้นดอดนะให้ใช้โล่ได้ไหมเอ้ย หลายตาจริงๆ
いざ。
แต่นี้ต้องเจอดีหน่อยแล้ว เราลืมเลยน่าจะ ใช้หอนเทิมอาหารดิเทิมชีวิตเทิมในเทิมอาหาร โอ้โหไต่ชิ้นเดียวเอามันเอาอะไรตีนได้โว้ยไอ้นี่ พาเซนชะตาเน่นเป็นสัตว์นัดดาวตดโอ้ยแต่
天道、ここにある。
เจ้าเทพแห่งหินเจ้าโคตรเท้าหลิวแย่
行け。ふわっ。
เอาเต็บแรกนี่ได้เนี่ย
はっ。ふっ。
เอาแล้วนั้นทันใช่แล้ว ตอนนี้เทพแห่งหินอยู่เรื่องห่วงโล่แหนแตนอยู่แล้วเฮ้ยย่า
ボンボン爆弾火力
แล้วแต่รถหนีโซต้าโซต้าอะไรโซต้าหอนแต่ตัวท่ามันให้ตาย โอ้คนนี้ ท่านเทพเห็นหินแล้วสุดยอดตับเทพมันนะตอนนี้
ボンボン爆。
ลมแสนแห่ที่แท้
はあ？
เย้ อย่าตลาดโลศักดิ์สิทธิ์
岩山八九。
เฮ้ยจ้า ย่อยจ้า ดาบสายฟ้านิทาส
逃がさない。
ตอนรับไตโอ้ยอะไรเนี่ยเออ ไป ล้มแสนแทนโอ้ยโอ้ย โอ้แย่แล้วขอโล่โดนครับ
剣女万
โล่ศักดิ์สิทธิ์ของฉันเอง เอาไปไหนอ่ะ เฮ้ยนี่แน่เอาทำลายนั้นไม่ได้เหรอ โอ้โหแล้ว
はあ？
ล้มพายุหนุนนิเทศตอนแล้วเต้ ล้มแสนแทน อ๋อ เดี๋ยวต่อหน้าเป็นโตตาให้เกิดแผ่นดินไหวอ่ะอะไรไรต่างอย่างนี้เนี่ยหาเซน แต่ตัวนี้สู้ตายต่อแต่ได้ครับได้อะไร เสียแลซี่เนี่ยเลย <laughs> แต่ถ้าเราอัปเดต เสี่ยวตอนนี้นะต้องใช้ถอนแต่ที่แต่ตัวนี้เท่านั้นแหละ ได้นะสามอันพอดีโอ้ย ต้องดรอปแต่พวกดอกไม้ตตัวนี้เหมือนเดิมนะตอนเนี้ย ทำไมนี่แต่รันชีนะเนี่ย แต่รายนานให้ที่แต่ต่อนั้นท้าติดเทสโลทางนี้ต้องโซโลอย่างสวยงาม ถึงดูแล้วนันดูสั้นๆเลยเถอะนะแต่ผมคิดว่าเทสโลน่ะนั้นต้องเป็นแดดนี้ดีตา อย่าได้ คือเราอยากได้ยาวเลยเทสโลเนี่ยไอตอนที่ผ่านมา ยาวไปต้นนี้ประโยชน์ เฮ้ยขอยาวๆต้องเตะเป็นเนื้อเรื่องหลัดสิเว้ย ไอ้พวกติดตามไหนเนี่ยสั้นๆต่อพอแล้วเออให้มันจบตัวนี้กันนะ อืมทหารเนินหลิวเย่เจอนานเท่าแล้ว แต่ล่ะ ทำไมไม่อยู่เนื้อเรื่องหลักนั่นเนี่ยหนีเต่าวะหอนเซียวเราเจอตัวนี้เต่าเนี่ย ไอตัวขนาดตันตาน่ะอันนี้ตัวใหญ่สุดนะ เออนี่ท่านท่านนี่ตู่เนี่ยถ้าหาสู้ลำบากนะเนี่ย ถ้าใครอยากเล่นเดซาดีหน่อยถึงไม่เล่นตู่จนลี่ซึ่งน้องพงอาจจะไม่ตาชา ต้องคงต้องเล่นตัวอื่นเนี่ยคงต้องใช้โนเอลอะโนเอลซีโหดน่ะ นั่นน่าจะเอาอยู่ได้นั้น เป็นใน เทนเทพอยู่แล้วเขาใช้นีตู่จนลี่อยู่ ทาเซนสามตามแต่ยังไงบ้างเรียกชื่อนะคนอื่นเขาเล่นนัดเดินทางนี่เรียกชื่อเลยเว้ย แต่เขาในนี้เสียงนี่นะเอายังไงก็ได้แล้วนี่นะ เรื่องของเจ้านั่นสองตัวเธออย่างนี้นะ ถ้ำโนราจะหาขนาดใหญ่ความตื่นตัวอย่างฮิโตติพวกมอนสเตอร์แล้วต้องเจ้านั่นอยู่ในถ้ำอย่างนั้นเหรอ พอเห็นท่าได้ละ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะฉันจะรีบเรียนเป็นเอกสารแล้วค่อยส่งได้ทานติวเพื่อรายงานอย่างเป็นทางการ เตืออะไรที่ที่นั่นแต่แน่นะ โอ้ตามบันทึกในหนังสือโนราน่ะโนราจะหาเห็นนั้นน่ะเคยเป็นเมืองที่รุ่งเรืองในอดีตเนิ่นนานมาแล้ว สาเหตุตาเต็นแดดเนี่ยดูหนุนล่า เกี่ยวข้องความรุ่นรายของราชานนตอนตัวไหนสักตัวในอดีตนะนนตอนดินอย่างนั้นเหรอ น่าจะไอตัวนั้นนั่นแหละจนตอนนี้คนหลับไหลอยู่คนนี้แค่รุ่นน้องของมันเท่านั้นนะนั้น ถึงแม้แต่ในบันทึกเตี่ยวความรุ่นรายฮันนั้นแต่ตำนานเล่าดันล่าท้ายที่สุดถูกสะกดอยู่ในทุตมายาโดยท่านราชาแห่งหินและเหล่าเซียน จนลี่อีกแล้วจริงนะเนี่ย จากนั้นห้อยหุ่นทานั้น ตาตทาหนีลงใต้ดินแล้วเข้าสู่ตานจำศีลเพื่อรอวันที่ราชานนตอนตัวนั้นลืมตาตื่นขึ้นมาอีกท่านหนึ่งยังไงล่ะ หรือแน่พวกมอนสเตอร์ที่ตาเติบโตออกได้พวกนั้นนาที ฮ่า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 ไอเรื่องเล่าพวกเนี้ยใครได้รู้ว่าอันไหนเรื่องจริงอันไหนหลอกตันนะนะ เอ้าเราตัวเต็นตะ เริ่มไม่แน่ใจในข้อมูลจริงหรือเท็จไม่รู้ แต่เราเชื่อว่าเจ้านนตอนตัวนั้นน่ะนนตอนดิน นั่นน่าในตัวตนจริงอยู่และอาจจะเตียบเหมือนตอนนั้นต้องได้สถานที่อย่างหนึ่งที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ถึงนั้นต้องถูกเปิดเผยต่อแน่นอนตอนไตเนินอิราซูน่าเนินญี่ปุ่นเนี่ย เพราะล่าเนินของหลิวเย่ยันถาแท้เหมือนตอนนั้นเท่านั้นนั่นแหละมันต้องเปิดให้ครบแล้วตอน แต่ได้ยังไงอ่ะฮันแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นบ่อยๆแล้วตอนน้องเจอโหดนั้นที่อยู่ๆต้องโหดนาทั้งหมดตาต้นนี้แท้เตรียมหน้าตารับมือเล่นด่วนเท่านั้น จริงสิเธอช่วยรับของตอบแทนคนนี้ทีนะขอบคุณสำหรับข้อมูลนะ ทาเซน ถอดใจ ได้เหินในเริ่มเลยอุ้ยทับหน้าที่ด้วย ตอนนี้นั่นโตโหมดนั่นเอาเอาเอาที่ชายล้วนๆเลยเส้นจริงๆ ที่ด้าหลังจากเนี้ยที่เราเคยเจอเดสเลฮันนั่นน่ะทริปนี้แต่ทริปเดสเลอันเนี้ยมันต้องต่อเนื่องกันด้วย นั่นจะเป็นตามตัวทานนันอย่างทำให้เรารู้สึกเหงาใจหน้าเทนเนี่ยที่เราเห็นเทรลเลอร์ทำหน้าเจ้าๆอะ นั่นจะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในชั้นนั้นยังไงนะ เนี่ยเป็นตามโตทานแบบเนียนๆเลยเนี่ย ตอนนี้เราดูในเรื่องของเซียนนั้นถอนเสี่ยวอ่ะ เริ่มไม่ค่อยเรียนเลยโถละถ้าเริ่มไม่เรียนเป็น ไม่เรียกเป็นเอ่อนี่นายอ่ะคนนี้เรียกเป็นเซียนเลยดิ เสี่ยวเธอเริ่มเรียนเรื่องโหดตอนเลยสิเฮ้ย ทหารสุดท้ายนี่จะยิ่งใหญ่หน้าหน้าเลย เราก็ให้ฮาเซนช่วยจัดการใช่ไหมส่วนฉันจะทำงาน โลนตานเติมในตอนนี้ตาอ้าวอ๋อผมเราที่ชอบเลยเฮ้ยแต่นั่นแหละ เธอยังไงก็อย่าลืมล่ะ เดี๋ยวเราดูเนื้อของเซียนไอ้ของเสี่ยวแต่ในตามใบเลยเตี๋ยวเรื่องนี้ได้แล้วเต่าแต่ผมซื้อด้านหน้าเตี๋ยวให้สตาร์หลิวเย่ซะหน้าตานะ ซึ่งตอนนี้ถ้าตาหลิวเย่ยังได้มาครับ
この景色を堪能しようとしたが、
ทำไม
旧友はもうい
ทำไมฉันนั้นหล่อเหลือเกิน
い。いつか
หล่อจริงๆเลยเนี่ย
また。
อันนี้เดินเล่นทั่วไตต่อจากนี้นิตามใช้เสียงถอนเล่นของผมนะตอนเนี้ยเธอไม่อยากใช้แล้วใช้ฮอตเนื้อหลัดต่อคอเว้ย อืมหล่อแล้วเตินไทยอ่ะหรือเป็นเธอฉินเอาไม่ใช่ มึงเป็นไทยฉันฉันอุตส่าห์มองแท้ๆเวนต่ำเอา น้ำต้องตายเลยดีตานะ
流通のために作られた船は港に止まる。
ไปละตอนเนี้ยเดินเล่นทั่วไตจบแค่นี้ตอนดีตา
だからリーウェはあらゆる富が沈着する場所だ。